สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachi You Channel นะคะ กับรายการ Voice Book by Peachi มาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ มาฟังนิทานจินตนาการกันต่อนะคะใน หนึ่งร้อยนิทานจินตนาการไม่รู้จบ เรื่องที่เก้าสิบห้า นักบวชชรากับชายตาบอด นักบวชชราและลูกศิษย์ซึ่งออกเดินทางแสวงหาสัจธรรม ได้เข้าพักที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในระหว่างที่นักบวชชราและลูกศิษย์เดินอยู่ในตลาดของหมู่บ้านแห่งนั้น ทั้งสองก็ได้พบกับชายตาบอดคนหนึ่ง ซึ่งกำลังเดินเก็บขยะอยู่ ชายตาบอดเดินเก็บขยะไปพลาง ก็ร้องเพลงไปพลางอย่างอารมณ์ดี นักบวชชราจึงได้เข้าไปหาชายตาบอดและถามขึ้นว่า ท่านมาจากที่ใด ข้าไม่ทราบ ชายตาบอดตอบ ท่านจะไปที่ใด นักบวชชราถามต่อ ข้าไม่ทราบ ท่านไม่ทราบหรือ นักบวชชรายังซักต่อ ทราบ ชายตาบอดพูด ท่านทราบหรือ ข้าไม่ทราบ ชายตาบอดตอบ เมื่อได้คำตอบดังนั้น นักบวชชราจึงยิ้มอย่างพอใจ ขณะที่ชาวบ้านซึ่งได้ยินบทสนทนาระหว่างนักบวชชรากับชายตาบอด ต่างก็พากันตอบว่าชายตาบอดว่าพูดจาไม่รู้เรื่อง เป็นคนบ้า และแนะนำให้นักบวชชราไม่ต้องไปใส่ใจชายตาบอด และเป็นบ้าผู้นี้ ชายคนนี้ไม่ได้บ้า และก็ไม่ได้ตาบอดด้วย นักบวชชรากล่าวเสียงเรียบ ก็เห็นอยู่ว่าเขาตาบอด นอกจากนี้ ยังตอบคำถามวกไปวนมา ไม่เข้าใจเหตุใดท่านนักบวชจึงยังพูดว่าเขาไม่ได้ตาบอดอีกล่ะ แล้วก็ไม่ได้บ้าด้วย ชาวบ้านคนหนึ่งถาม เพราะชายคนนี้ตอบคำถามได้ตรงกับที่ข้าถามแล้ว นักบวชชราตอบ หมายความว่าอย่างไรกัน ชาวบ้านอีกคนถามด้วยความประหลาดใจ ชายตาบอดจึงอธิบายว่า เรื่องที่ข้ามาจากบ้านของข้าและกำลังเก็บขยะนั้น ท่านนักบวชก็คงจะเห็นอยู่ ดังนั้นที่ท่านนักบวชถามว่า ข้ามาจากที่ใด ท่านก็หมายถึง ก่อนที่ข้าจะมาเกิดนั้น ข้ามาจากที่ใด ข้าจึงตอบว่า ไม่ทราบ ส่วนที่ว่า ข้าจะไปที่ใดนั้นก็หมายถึงว่า เมื่อตายแล้วข้าจะไปที่ใด ข้าจึงตอบว่าไม่ทราบ และคำถามที่ว่า ข้าไม่ทราบหรือ ก็คือท่านนักบวชหมายความว่าตัวข้านั้นไม่ทราบหรือว่าข้าจะต้องตาย ข้าจึงตอบว่าทราบ แล้วที่ถามว่าท่านทราบหรือ มันหมายความว่าอย่างไงล่ะ ชาวบ้านคนหนึ่งถามขึ้น ท่านนักบวชหมายความถึงว่า ข้าทราบหรือว่าข้าจะตายเมื่อไร ข้าจึงตอบไปว่าไม่ทราบ ชายตาบอดตอบ ชายผู้นี้กล่าวถูกแล้ว ข้าหมายความตามนั้นจริงๆนักบวชชรายืนยัน แล้วที่บอกว่าชายผู้นี้ไม่ได้ตาบอด ท่านหมายถึงเขาแกล้งทำอย่างนั้นหรือท่าน ชาวบ้านถามนักบวชชรา ที่ข้าบอกว่าชายผู้นี้ไม่ได้ตาบอด ก็เพราะว่าชายผู้นี้ มีดวงตาภายในก็คือปัญญา ผู้ที่มีปัญญาเช่นนี้ แม้จะตาบอดก็ได้ชื่อว่ามีแสงสว่างอยู่ภายใน นักบวชชรากล่าวชมก่อนจะเดินจากไปพร้อมกับลูกศิษย์ จินตนาการสอนให้คิด คนที่มีสติและปัญญาในการดำเนินชีวิตนั้นก็คือผู้ที่มีแสงสว่างนำทาง ส่วนผู้ที่ประมาทก็เปรียบเสมือนคนตาบอดที่มิอาจพบแสงสว่างภายในได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ และพบกันใหม่ในบทหน้า สวัสดีค่ะ